สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำชื่อก่อน
ครับผมแตนครับรังสรรค์เจนวรวิทย์ครับ
ครับพี่คนหนึ่ง
ครับผมเจมส์เฉลิมพลยามุนาครับ
เอ่อพี่ ได้ใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับ ผมจอร์จจิรายุจิราวิทย์พรครับผม
โอ้จอร์จพี่จอร์จนะครับ
ครับผม
นี่คืออยากจะถามอย่างหนึ่งก็คือเราได้ยินอย่างผมเนี่ยตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาแล้วก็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 คือว่าได้ยินคำว่าซิปโป้มาตั้งนานแล้วใครจะพี่พี่พี่ช่วยอธิบายหน่อยซิปโป้คืออะไร
อืม ครับ
ซิปโป้เป็นไฟแช็กอ่าที่พิเศษกว่าไฟแช็กธรรมดาคือมันเป็น
ตรงไหน
มันเป็นไฟแช็กที่กันลมได้
อ่า
อ่าเวลา
เป่าแบบลมมาก็จะไม่ดับของอื่น
ไม่ดับไม่ดับง่ายๆครับ
อ่า
ก็มันเป็นไฟแช็กที่มีอ่าประวัติมายาวนานมา
อ่า
แปดสิบปีแล้ว
แปดสิบปีแปดสิบปี
ปีหน้าจะครบแปด
ตายคนอะไรอ่ะมันมันเกิดที่ประเทศจังหวัดอะไรครับ
อเมริกาครับ
อเมริกา
เอ่อรัฐเพนซิลเวเนียครับเมืองแรนฟอร์ด
คนทำน่าจะชื่อคุณซิปโป้
ไม่ใช่ครับ
อ่า
ชื่อคุณจอร์จครับ
คุณจอร์จแล้วทำไมซิปโป้หมายแปลว่าไงครับ
เออ
ซิปโป้เป็นเสียงเอ่อเอ่อคนทั่วไปคิดว่ามาจากเสียงเปิดปิด แต่จริงๆแล้วซิปโป้มาจากคำว่า zipper
ซิปเปอร์
zipper คือซิป
อ๋อซิปนี่
กางเกงอะไรพวกนี้
อ่าดีซิปไม่ได้รูดคืออันนี้ซิปไม่ได้รูดอันนี้คือซิปรูดแล้ว <laughs> มองไม่ทันหรอกนะฮะก็คือก็คือเป็นไฟแช็กที่มีความเป็นพิเศษอันนี้เราเรามาออกรายการไม่ได้อยากจะส่งเสริมให้น้องใช้ไฟแช็กหรืออะไรฮะ
มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าเออเป็นของสะสมก็ได้นะครับลองเก็บมันดูได้
มาดูมาอีก หนึ่ง อืม เนี่ยนี่ดูสะสมหน่อยได้ไหมครับพี่อืมดีดีดูอันนี้เลยได้ไหมชอบอยากเห็นอยากเห็น
ครับ
อันนี้มาอธิบายกันใกล้ๆกันดีกว่าเราเราควรจะทำตัวกันยังไงดีเฮ้ย
ผมอยู่อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังไม่เอาผมอยู่ข้างหลัง
อยู่หลังพี่ขอเชิญขอเชิญพี่นิดนึงฮะ
ครับครับครับ
รุ่นไหนเอารุ่นรุ่นรุ่นเอาเอาแบบเห็นชัดๆอ่ะเดี๋ยวปึ๊บอ่า อันไหนที่หายากที่สุดตอนนี้
เอ่อที่หายากและมีราคามากที่สุดตอนนี้ก็คือตัวมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ไหนซูมซูมเข้ามาหน่อยมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ซูมไหวไหมไหวไหมมาเหอะมามาเข้ามาเหอะไม่เป็นไรหรอกเข้ามาเลยทั้งทั้งทั้งขาเลยเออนั่นแหละเออนั่นแหละรายการเราเป็นแบบนี้แหละมาเลยมาเลยมาอย่าไปสนใจใครรายการอื่นเป็นยังไง
คือคุณผู้ชมเวียนหัวช่างคุณผู้ชมเลย
นี่นี่นี่ปึ๊บอันนี้คือคือหาไม่ได้แล้วหรือไงฮะ
มันหาได้ครับแต่มันหายากเพราะมันมันมันเริ่มผลิตประมาณสามสิบปีแล้ว
โอ้
ราคาถ้าขายขายไหมถ้าขาย
ถ้าสภาพใหม่ๆยังไม่ได้ใช้งานเลยตัวต้นประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ไฟแช็กแตะแตะแตะห้าหมื่น
โอ้โหอันนั้นเกิดถูกสุดของซิปโป้เลยคุณพี่
ถูกสุดที่ที่ร้านที่ขายอยู่เนี่ยก็คือราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋ออันไหนที่ที่ที่คิดว่าพี่พี่หายากหายากหายาก
หายากก็ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้หายาก
ตัวนี้เป็นเป็นเจมส์บอนด์ที่ประมาณปีหนึ่งเก้าหกแปดที่เขามาถ่ายที่เมืองไทย
ครับ
ครับที่มาถ่ายแล้วแล้วตอนนั้นนั่นแหละเอ่อเขาผลิตซิปโป้ตัวนี้มันเป็นที่ระลึก
อืม
แล้วก็ขายเฉพาะที่เมืองไทย
อื
แต่ว่าตอนนี้มีเหลืออยู่ไม่กี่อันในโลก
ม โอ้ย
แล้วถ้าเกิดราคาที่สูงที่สุดในตู้นี้
ในตู้นี้
ตู้นี้คงจะเป็นมิกกี้เ
มิกกี้เมาส์
ห้าหมื่นนะครับ
แล้วอันไหนที่เป็นลายของไทยมีไหมฮะของไทยเลย
ลายของไทย
มีลายไทยไหมหนุมานอันนี้หนุมาน
ลายของไทย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคาราบาว
คาราบาว
อ๋อคาราบาว
อันนี้คือทำเพื่อเพื่อคาราบาวโดยเฉพาะเลยป่ะฮะ
ใช่ครับก็คือทางทางตัวแทนจำหน่ายเมืองไทยเนี่ยสั่งผลิต สั่งผลิตก็คือขอลิขสิทธิ์จากคาราบาวมาแล้วก็มาสั่งเขียนแกะลายคาราบาวเป็น
อ๋อ ผมว่าในในกรอบอันนี้นะฮะมูลค่าหาไม่ได้
ใช่
นะฮะ
ครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ
หายไม่ได้ด้วย อย่านะฮะพวกเราขี้ขโมยกันนะ อย่าให้มันซูมเข้ามาแล้วมันเดินเข้ามามันจะหยิบได้ดีมีกระจกนะ
ล็อกแล้วครับ
ล็อกแล้วนะฮะ
อ่าโอเคนี่ก็คือ
อ่านี่ฮะก็หายากกันไปนะฮะ
ทั้งหมดที่คุณพี่เก็บไว้อันนี้
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
ส่วนหนึ่งครับ
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
อย่างพี่นี่ถือว่าเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่า
เป็นเป็นเอ่อเป็นเจ้าของร้านด้วยครับ
ดูมารยาทมันพี่นั่งเถอะมันก็ยกออกไปกันเพลินๆไม่เป็นไรมา เอออย่างนี้ดีกว่า เออเราเราเป็นอย่างนี้ฮะรายการเรา
อ่ะ ถามถึงร้านถึงร้านคุณพี่ตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่ชั้นเอ่อห้อง C สองศูนย์หกเอ่อ C สองศูนย์หก
ของ
ชั้นเอ่อชั้นสองซูซูกิอเวนิวที่เมเจอร์โยธิน
เอาที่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 ต้น
เอ่อห้อง C สองศูนย์หกนะฮะชั้นสอง
อ่า อ่า
ซูซูกิเอเวนิว
อ่า
อยู่อ่าในอ่าในส่วนของเมเจอร์รัชโยธิน
โอ
ด้านหลังด้านหลังครับ
้ ถ้าใครอยากได้เก็บแล้วก็สะสมพี่ก็จะมีขายแบบสะสมแบบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็คือที่ร้านร้านเนี่ยเป็นร้านซิปโป้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
อายา
ผมไปมาแล้วพี่หอยสวยมาก
จริงมากมันเป็นไงอ่ะ
ใช่แต่ คือเป็นเหมือนเป็นห้องกระจกเนี้ยข้างในซิปโป้เต็มไปหมดเลย
มีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าอัน
ถือว่าพี่เป็นตัวแทนจำหน่ายคนเดียวป่ะฮะหรือว่า
เอ่อตอนนี้ผมได้รับเป็นผู้จัดจำหน่ายซิปโป้ในประเทศไทยจากจากตัวแทนจำหน่าย ที่ที่มีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทย
วันหนึ่งขายได้มากสุดกี่กี่กอันเขาเรียกอะไรวะ
กี่การ
กี่
กี่ตลับ
กี่ตลับ
กี่กี่บล็อก
ถ้าเฉลี่ยอันละ หนึ่งพัน บาท
อ่ะเฉลี่ยนะหนึ่งพันบาท
วันละเป็นแสนก็มีครับ
โอ้ย
เลิกเรียนขาย
เออนี่
โอ้โหนะฮะซิปโป้ถือว่ายังยังเป็นได้เป็นที่นิยมกันอยู่เพราะว่าหนึ่งคือกันลม
เยอะมาก ใช่ ครับ
ผมผมอยากดูสักอันกันลมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮะพี่สองคนนี้เขาเป็นรปภที่ร้าน
กาดกาด
น้องน้องคนนี้เป็นสองคนนี้เป็นเป็นเป็นสมาชิกของชมรม
อ๋อ
ครับ
อ๋อมีชมรมซิปโป้
ใช่ครับ
ทำอะไรนะเป็นชมรมเขาทำอะไรกันบ้างฮะ
คือชมรมเราก็คือจะเราจะเป็นพวกเอ่อประมาณว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือก็แลกประสบการณ์เกี่ยวกับซิปโป้กันปรึกษาพูดคุยกันแล้วก็มาหลังๆเนี่ยก็คือจะดังเรื่องทริคในการเล่นเล่นซิปโป้
เคยดู
ครับ
นอกจากเป็นของสะสมได้ก็ยังไปแข่งเป็นกีฬากันได้ด้วย
เป็นงานอดิเรกดีกว่าครับ
งานอดิเรกใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมในในในคลิปใน YouTube ใช่ไหมฮะที่เคยเห็นแล้วก็เราก็ลอกมาจากชิงร้อยชิงล้านอีกทีหนึ่ง
ครับ
เราขอเชิญชวนกันตรงนี้เลยนะครับคนที่เคยออกรายการอื่นมาแล้วโปรดเถอะครับมารายการเราอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
นึกว่าแฝดห้าคนเลยใช่ไหมฮะอ่ะคือจริงๆแล้วก็คือพี่เขาจะเป็นคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในซิปโก้
พี่โน้ตบุ๊กพี่พลยี่ห้ออะไร
นะฮะทำอะไรบ้างพี่ถามพี่นิดนึง
ก็ไม่ค่อยได้ทำ
ซัมซุงอ่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
เอเซอร์
นะฮะไม่ได้ทำอะไร
เอ้ยเอซุส
เอซุสอ่ะงั้นไม่ใช่หรอก
คอยออกรายการทีวีอย่างเดียว
มันมีกระเป๋าโน้ตบุ๊กอยู่ใบนึงเนี่ยไม่รู้ของใคร
เฮ้ยเอามีดมาแทงพี่ก็ได้
ยี่ห้อซัมซุง
พี่คนนี้พอ
เป็นคนหน้าฝากมีดเหลือเกิน
ของตาลตาลซัมซุง
พี่คนนี้พอไหวแต่พี่หอยช่วยคุยพี่คนนี้
แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไง
พี่โป่งครับพี่
ไม่รู้
ก็คงไม่ใช่หรอก
โป่ง อันนี้ผมต้องคุยใกล้นิดนึงพี่
อ่า
ธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในสมาชิกซิปโป้พี่ทำอะไร
นอนครับ
นอน ครับเป็นก็นอนนอนเลยเหรอถามจริง
ฮะก็
ทำอะไรบ้างทำนอนแล้วก็คอยที่จะแบบฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าครับผม
แล้วก็ไปไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ปกติก็อ่าฝึกกีตาร์อยู่บ้านเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเล่นดนตรีด้วย
เล่นดนตรีด้วย
ครับผม
เล่นเครื่องอะไรฮะ
อ่าขิมครับ
ขิม หน้าอย่างพี่แล้วตีขิมโอ้ยเหมาะนะครับพี่ครับโอ้โห
ใครจะท่าดู
นะฮะ
เออเล่นกีตาร์
อ่าเล่นกีตาร์ครับ
อ่า
อดิเรกหลายอย่างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่เนี่ยทำเกี่ยวกับไอซิปโป้นี่ได้ได้ได้ดีสักแค่ไหนนะฮะเป็นเป็นอันอันนี้เอาเลยไหมอ๋อ อ๋อเป็นท่าก่อนใครใครจะโชว์ก่อน
มีเอามีคือท่าควงซิปโป้ใช่ไหมครับ
อ่านี่เออเดี๋ยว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 ถ้าเดี๋ยวถ้าไม่แล้วทำไงอ่ะอ๋อไม่ต้องห่วงนะฮะเรามีพนักงานอ่ามาเลยมาเลยมาเลยยืนไว้ก่อนเลยเผื่อไหม อ่านะเผื่อไหม
เพราะว่าพี่เขายืนยันแล้วว่าซิปโป้เนี่ยหล่นยังไงก็ไม่ดับ
อ๋อเหรอ
ปั๊บปุ๊บก็บลึบ
เออเดี๋ยวถามก่อนใช้เป็นเปล่าวะ อ๋อมีคู่มือแล้ว มาศึกษากันตอนนี้เหรออ่าอ่าอ่าเริ่มจากอันไหนดีเริ่มจากอันไหนดี
เอา basic ง่ายๆก่อนการเล่นซิปโป้
อ่า
อันนี้อ่า
อ่าพี่แปมนะฮะ
ถ้าถ้าถ้าจากอ่าถ้าพื้นฐานนะครับท่านี้เป็นท่าที่เปิดไฟแช็กได้เร็วเร็วมากนะฮะ
อ่า
ก็เป็น
อ่ามีหนังด้วย
อ๋อเวลาเขามีซิปโป้ก็ต้องแบบจึ๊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 บ
อ่าใช่ใช่
จึ๊บ จุดเทียน
จุดธรรมดาจุดธรรมดาไม่เท่ครับ
จุดธรรมดาไปเทศปั๊บ เออ อะชิบ เคยเคยลูบมือตัวเองไหม
เคยครับ
บ่อยด้วย
บ่อยครับ
อ๋อจริงๆผมขอจับได้ไหม
นี่ง่ายๆ
ครับ
ขอขออันนี้อันนี้แพงผมผมว่าแพงนะ
อันนี้แพงครับ
อันนี้แพงพี่เอาไปก่อน
ครับ อันนี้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 เอาฝากพี่หอยครับ
เอาเอาถูกๆมาหน่อย
อ่านี่นี่เขาให้พี่เขาให้พี่เขาให้พี่นะเว้ย เขาให้พี่นะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะไม่แชร์นะนี่ของเขานะ
พี่แดงพี่แดงครับ
อะ
มีมีสองคนนะครับพี่
เดี๋ยวของอาร์ตเดี๋ยวไปเอาที่ร้านเลยครับ
พี่พูดแล้วนะครับ
ได้ครับครับ
ไม่หรอกเขาเอาไปที่ร้านดักตีแกนั่นแหละ นี่ไงฮะพี่พี่สมมติเอาง่ายๆสำหรับทริคสำหรับผมเดี๋ยวท่ายากเดี๋ยวน้องๆลองดูฮะฝึกไว้นะฮะเล่นสนุกสนุกง่ายๆก่อนอันนี้อันนี้อ่ะ
เออ
ถ้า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 แรกที่จุดไฟได้เร็วๆนะฮะพี่หอยจับจับนี้
อ่ะปึ๊บ จับงี้
จับนี้แล้วก็ เอานิ้วนิ้วกลางก็ได้
นิ้วกลาง
เปิดขึ้นมา
ไม่ไม่ดีนะเอาทำไมฮะ อะไรนะเอาทีนะ
นิ้วกลางหรือนิ้วนางก็ได ครับนิ้วนาง
เอานิ้วกลางดีกว่าถนัดดี
อ่านิ้วกลางนิ้วกลางเปิดขึ้นมา
อ่านี่นี่ปึ๊บ นิ้ว นิ้วนิ้วสั้นนี่
อันนี้หนึ่ง
เออนี่
อ่าโอเค
โอเค
จับตรงนี้
อ่าจับตรงนี้นะ
อ่าไม่ใช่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 
อ่าปึ๊บอ่า
นิ้วกลาง เขี่ยขึ้นมาอ่าแล้วก็จุดลง
เออ แล้วก็จุดลง
ปุ๊บ
อ่า
แล้วก็ปิดแค่นี้
แล้วก็ปิด น้องๆอย่าเอาไปเล่นนะไม่เล่นไม่เป็นอย่าเล่นนะจ๊ะอ่านะฮะ อะไรนะเออพี่ไว้เล็บอย่างนี้มันไม่มีผลเหรอ
อ่าไม่เกี่ยวครับอันนี้ไว้ไว้เล่นๆครับ
พี่ไว้เล่นๆเพื่อ
นี่ไม่เล่นนะนี่พี่ยาวมากเลยนะครับเนี่ย
สะสมครับ
สะสมเล็บ คนบ้าอะไรสะสมเล็บนะฮะจริงๆแล้วก็ไม่ยากหรอกจริงๆลองเล่นไปเรื่อยๆ
เออ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บสองคนนั้นไว้เพจหน้าแล้วถ้ายากเดี๋ยวดูฮะผมเคยดูใน
ท่ายาก
YouTube ได้แบบเรียกได้ว่าไม่น่าจะผมตอนแรกผมคิดว่าพี่ไม่ใช่คนไทยนะ พี่
ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะชาวร็อก
ชาวล็อกมากประมาณมาเล อินโดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่คนไทย
คนไทยครับ
คนไทยจิตใจดี
ดีครับผม
กินน้ำแข็งใส
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้า
แล้วจะมาดูท่ายากกัน
ช่วงหน้ามาดูท่ายากนะฮะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะฮะก็ไปดูที่ ดับเบิลยู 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 อะไรนั่นน่ะ
Zippadeedoo dot com ครับ
อะไรนะฮะ
Zippadeedoo ครับ
Zippadeedoo dot com นะฮะอยากไปดูว่าเอ๊ะมี trick อะไรหรือว่าเป็นวงการของซิปโป้เป็นยังไงอย่างนี้เหรอฮะ
อ่าคือคือหมายถึงว่าถ้าจะเริ่มถ้าชอบซิปโป้ขึ้นมาอยากจะศึกษาก่อนเนี่ยให้เข้าไปดู
อ่ะ
ข้อมูลในเว็บศึกษาข้อมูลในเว็บเสร็จแล้วก็ถ้าถ้าถ้าสนใจมากขึ้นต้องการซื้อสินค้าอะไรเงี้ยก็สั่งสามารถสั่งในเว็บได้
ครับ อ๋อได้
แต่ถ้ามีเวลาไปที่สามารถไปที่ร้านได้ก็ไปดูที่ร้านได้เลย
ครับผม
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันมาดูรอพี่ดูคึมๆแบบนี้นะคนหนึ่งเล่นพิณ
ท่ายากแน่นอน
อีกคนหนึ่งอยู่บ้านเฉยๆดูเขาว่าจะแค่ไหน
อ่า